ครับโอ้ย
โอ้ แม่งเหี้ยนานๆเจอคนบ้าทีกูมากเลย นี่อะไรมึงเนี่ย
ไมโครโฟนท่านถ่ายถ่ายคลิปได้ไหมนิดนึง
เอาไมโครโฟนนะ โอ้โหสุดยอดที่มาเนี่ย
ขอขอรบกวนท่านหน่อยนิดนึง
นี่มึงเจอคนบ้า
ผมมาจากแม่ฮ่องสอนผมจะเข้าไปในลาวผมจะเอาเสื้อผ้าไปแจกเด็กๆแจกอะไรประมาณนี้
อะ ที่ไหน
สปปลาว
มึงจะข้ามไปลาวเหรอข้ามที่เชียงของเหรอ
ข้ามไปลาว ข้ามเชียงของ
อ๋อเตรียมของมาเรียบร้อย
เต็มรถ ครับ
เอามาเจ้ามาขายอีหยัง เอาใส่ถุงพอได้เป็นกำลังใจ
เหมือนกับแบบว่าเขามาขายอะไรก็เอาใส่ถุงมาเลย
เออเออ
ซื้อซื้อเพื่อจะเป็นกำลังใจให้เขา
ซื้อหมด
อ่ากินไม่กินซื้อไปก่อน
บ่าวแม็ก ซื้อมัน
ซื้อมันก่อนซื้อมันก่อน
ซื้อมัน ช่วยช่วย
ซื้อช่วยมันก่อนกินไม่กินก็เอาไปแจกชาวบ้านต่อไป
แต่พี่ชอบหมวกมึงที่สุด หมวกมึงเป็นเอกลักษณ์อย่าไปทอดทิ้งนะเพราะมันเท่ที่สุด
มีมีนะท่านไปว่า
ถ้ามึงไม่มีหมวกมานี่กูไม่ให้มึงครบหรอก เพราะหมวกมึงเนี่ย
มีเขาจำไม่ได้ถ้าใส่หมวกเขาต้องจำได้
หมวกมึงเนี่ย มันสุดยอดแล้ว
โอ้มีโอกาสนะพออาจารย์เฉลิมชัยด้วยครับ อีกหนึ่งในศิลปินที่ใส่แห้ง ยังใส่แห้งอยู่ไหมยังไง ยังใส่แห้งอยู่ไหม
แห้งเฮียอะไรมึงดูวัดกูได้เฮียพันกว่าล้านแห้งเฮียอะไร แม่งเปียก ไส้มึงเนี่ยอ้วนแต่ไส้แห้ง
ครับผม ยิ่งเขาบอกว่ายิ่งให้ยิ่งไส้ไส้ไม่แห้ง
ถูกต้อง
ใช่ไหมครับ
กูไส้เปียกตลอด
ขอขอนิยามหน่อยนิดนึงครับท่าน
ยามอะไร
นิยามเกี่ยวกับไส้นี่แหละ
<laughs> ดูไส้มึงดีฮะโอ้โหดูได้แม่งโอ้โหแดกเยอะจังเลย
ต้องให้เยอะๆไหมถึงจะไส้ไส้เราถึงจะไม่แห้ง
ระวัง นะ ต้องให้มากๆมึงจึงดีได้ดีดีอย่างน้อยก็เป็นบุญน่ะให้แล้วเป็นบุญบุญก็มาทำให้มึงเจริญรุ่งเรือง
อ่า
นะเป็นผู้ให้ดีที่สุดอย่าเป็นผู้รับถ้ามึงรับเขาเขาก็ด่ามึงเข้าใจป่ะ นะเราไปเป็นผู้ให้ดีกว่าให้ดีกว่ามีน้อยให้น้อยมีมากให้มาก
นี่คือคำสอนของอาจารย์นะครับมีน้อยให้น้อย
นะ เออ เออ
มีมากให้มาก
มีมากให้มากแต่ต้องฝึกในการให้
อ่า
เข้าใจไหมสังคมมันจะได้ดีคนทุกคนยากเขาได้อานิสงส์จากเราที่เราให้เข้าใจไหม
ครับ อ่า ครับ
เหมือนกูสร้างวัดอย่างเงี้ยกูให้ไปทั่วไปหมดใช่ไหม
สาธุ ผมเห็นผมดูติดตามประจำเลยเออ
เออให้ เออมึงก็ให้ก็ดีแล้วคนที่ให้ดีสุดเจริญ เป็นความสุขอย่างน้อยเป็นความสุข
สาธุ ครับ
ได้ให้เขา นะเราก็มีความสุข
อ่า
ถูกไหม
ต้องหัดตัดสินใจเริ่มให้
ถูก
มีน้อยให้น้อย
ถูก
ครับผม
ไปใส่รองเท้าใส่อ่าดูดิ
แต่แล้วอาจารย์ไม่ใส่ผมก็เลยไม่ใส่ ขอบคุณครับท่าน
พี่เขากำลังขายให้
ขอบคุณครับท่านครับ